สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะสำหรับผู้ที่ต้องการที่ปรารถนาอยากจะเป็นเศรษฐีเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้มาเจอกันนะคะ วันนี้อาจารย์แม่หมอริสตานะคะ จะมาบอกความลับแล้วก็สิ่งที่พิเศษสำหรับคุณที่เข้ามาเจอกันเท่านั้น ถ้าคุณเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ คุณคือมหาเศรษฐีภายในเร็ววันนะคะ รู้ได้ยังไงคะ รู้สิคะ เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ กำลังจะบอกกับคุณว่าคุณนั้นคือ มหาเศรษฐีนะคะ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ใครเข้ามาเจอกัน นั่นแหละคือดวงของคุณ นี่ เดี๋ยวเรามาเล่าขานกันถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ของไพ่ศักดิ์สิทธิ์ไพ่อาถรรพ์นะคะ สิ่งนี้นะคะใช่ว่าหยิบจับมาแล้วก็สามารถที่จะทำนายได้เลย ไม่ใช่ มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูด แล้วก็ทำให้เรานั้น เชื่อมต่อพลังงานนะคะ เป็นพลังงานเดียวกับไพ่ศักดิ์สิทธิ์นี้ก็คือ ไพ่ทาโร่หรือเป็นไพ่ศาสตร์อื่นๆแล้วแต่นะคะ ที่ริต้าใช้ในการทำนายดวงทำนายทายทักนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะริต้าได้ หลีก หนีแล้วก็ลี้นะคะ ไม่ไม่ได้มีความปรารถนาของจิตเลยว่าจะมาต้องเปิดไพ่แล้วก็ดูดวงนะคะ แต่เมื่อมันถึงกาลเวลานะคะ มันก็ได้ทำได้ทำขึ้นมาโดยที่ แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่รู้ตัว แต่เมื่อได้สัมผัสแล้วก็ทำมันขึ้นมาแล้วนะคะ มันทำให้เกิดความสุขยังบอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน มันเป็นความสุขที่แบบ เอ่อ สุขยิ่งกว่าการทำธุรกิจนะคะ ริต้าเป็นเจ้าของแบรนด์ริสตานะคะ ทำยังไม่มีความสุขเท่ากับการได้เปิดไพ่แล้วก็ดูดวงเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็นี่ดวงสำหรับคุณนะคะที่เข้ามาเจอกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้ ชีวิตคุณจะร่ำรวยไปในเส้นทางไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันเลยนะคะ ก็คือ ดวงของคุณในช่วงนี้นะคะ อ่า ชีวิตคุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่แบบ ไม่เคยเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณมาก่อน คุณจงเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ พระอรุณเทพบุตรนะคะ คือแสงสว่างที่ที่พระอาทิตย์นะคะ ส่องแสงทั่วทั้งจักรวาลทั่วทั้งโลกใบนี้นะคะ อ่ากำลังจะเจิดจรัสแล้วก็กำลังจะแผ่มาถึงตัวคุณนั่นเองนะคะ นี่คือพระอรุณเทพบุตรนะคะ กำลังจะไปปลุกพระอาทิตย์ให้มาส่องแสงสว่างนะคะ คุณจงปลุกจิตวิญญาณของคุณ ให้ตื่นเดี๋ยวนี้นะคะ ให้ตื่น จิตวิญญาณต้องตื่นเดี๋ยวนี้นะคะ เมื่อจิตวิญญาณคุณตื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพุ่งกระฉูดชีวิตของคุณนะคะ ก็จะ สูงขึ้นชีวิตของคุณก็จะพุ่งทะยานขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือดวงของคุณที่เข้ามาเจอกัน ใบที่สองนะคะ พระพิฆเนศราชาโชคนะคะ ราชาโชคบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นในกับคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คุณจะได้รับมันและคุณจงน้อมรับความรวยของคุณ ความสำเร็จของคุณ ความปรารถนาของคุณ ความรักของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์ แล้วก็มันก็จะสมบูรณ์ แล้วก็จะรวยเป็นเศรษฐีนั่นเอง พระพิฆเนศประทานพร ต่อไปนะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือว่าท้าวกุเวรนะคะ ท้าวจตุโลกบาลที่ปกครองอยู่ทางทิศเหนือ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ หรือท้าวกุเวรนะคะ เป็นพระองค์คือผู้ที่ครอบครองสมบัติมหาศาล พระองค์คือผู้ที่ปราบยักษ์ปราบอสูรปราบมารนะคะ ใครที่กลัวว่าจะโดนคุณใส่นะคะ ก็ถ้าคุณเจอคลิปนี้ไม่มีใครที่จะทำร้ายคุณได้เลย ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรนะคะ จะจัดการให้คุณ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้รับนั้นก็คือความผาสุก และก็เงินทองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดกับคุณอย่างแน่นอน คุณคือมหาเศรษฐีค่ะ ว่าไป นี่คือเรื่องจริงภายในปีนี้ ต่อไปนะคะ พระนางกวัก พระนางกวัก พระนางกวักก็คือ กวักเงิน กวักทอง กวักเรื่องราวดีๆ กวักความรัก กวักความสุข ให้มันอยู่ใต้อนุเซลล์ ให้มันฝังอยู่ภายใต้จิต ใต้จิตสำนึกของเรา จิตวิญญาณของเรานะคะ กวักเข้ามา กวักเข้ามาให้มันบ่มเข้าไปข้างในจิตวิญญาณของเรา จิตใต้สำนึกของเรา ให้มันแบบซึมซับเข้าไปเลยนะคะ กวักเฉพาะเรื่องดีๆเท่านั้นนะคะ พระแม่นางกวัก เอ่อ พระแม่นางกวักนะคะ ท่านจะกวักเฉพาะเงินทองเพชรนิลจินดานะคะ แล้วก็กวักผู้ชายดีๆ ผัก <laughs> กวักผู้หญิงที่ดีๆ สวยเพอร์เฟกต์ให้กับคุณด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือดวงของคุณนะคะ คุณคือมหาเศรษฐีค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ อาจารย์แม่หมอริสตาก็น้อมรับไปด้วยนะคะ ส่งพลังงานดีๆให้นะคะ ขอให้ทุกคนน้อมรับพลังงานดีเหล่านี้นะคะ ด้วยความเต็มใจนะคะ แล้วก็โอบกอด โอบรับนะคะ เอามือประคอง แล้วก็โอบกอดไว้แน่นๆนะคะ เป็นพลังงานที่มนุษย์นะคะ เกิดมา ที่สามารถที่จะเติมเต็มความสุขแล้วก็จิตวิญญาณให้เราได้ ก็คือการมีชีวิตที่ perfect perfect แก้วแหวนเงินทองยังยังไม่พอนะคะ แต่มันเป็นความสุขความอิ่มเอม ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วเราสามารถที่จะ สามารถที่จะทำอะไรก็ได้มีความสุข ไม่ว่าใครจะมองเรา เป็นมนุษย์แบบไหนนะคะ เราก็ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรตรงนั้นเลย เพราะเราทำแล้วเรามีความสุขนั่นเอง เราเอาตัวเองนะคะเป็น ต้นตอของชีวิตเป็นเอาตัวเองเป็น เป็นหลัก เป็นหลักในการดำเนินชีวิตเลยนะคะ พูดไม่ถูก <laughs> เอาตัวเองนี่แหละค่ะรักตัวเองเยอะๆนั่นเอง ก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะคะ ก็คืออะไรมีความสุขนั่นแหละคือตัวตน แล้วก็จิตวิญญาณของเรานะคะ ก็มีความปรารถนาแบบนั้นนะคะ มันก็เลยมีความสุขนั่นเองนะคะ เหมือนดั่งอาจารย์แม่หมอริสตาเช่นกันนะคะ ทำสิ่งนี้มีความสุขมา ออกมา ปลดปล่อยพลังงานดีๆ หรือว่าออกมาแบ่งปันนะคะ ความ ความรู้ที่มีนะคะ ที่ได้ ได้ประสบจากประสบการณ์ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้มานะคะ แล้วก็เอามาแบ่งให้กับ เพื่อนๆนะคะ ทุกคนนะ ต่อไป กามเทพ กามเทพนี่ก็คือ ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีความปรารถนาในสิ่งใดนั้น คุณจงมอบมอบความรักไปก่อนนะคะ ส่งความรัก มอบความเมตตา ความเอื้ออาทรไปก่อน แล้วสิ่งที่คุณมอบไปนะคะ มันจะสะท้อนกลับมาหาตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ความเมตตานะคะ แล้วก็การที่เอื้ออาทร แล้วก็การให้อภัยกับทุกสรรพสิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณสามารถที่จะมอบความรักเอื้ออาทร แล้วก็ให้อภัยนะคะ กับศัตรูของคุณนะคะ นั่นแหละคุณจะมีความสุขได้อย่างแน่นอน เพราะคุณคือมหาเศรษฐีค่ะ <laughs> มาดูที่ทาโร่กันต่อค่ะทุกคน ทาโร่หยิบมานะคะ ค่ำคืนนี้ สิบเหรียญนะคะ คุณคือมหาเศรษฐีค่ะ คุณจะรวย คุณจะมั่งคั่ง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ จะเดินไปทางไหนก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ จะทำอะไรก็เงินทองหลั่งไหลมาเทมา คุณอย่าลืมปลดปล่อยพลังงานความสุขออกมานะคะ ให้มันแผ่ซ่านนะคะ หลั่งสารอะดรีนาลีนแห่งความสุขนะคะ ให้มันเบ่งบาน ให้มันมากพอ แล้วคุณก็จะพบสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเอง กงล้อมหาสมบัตินะคะกำลังจะหมุนเวียนหมุนมาทางขวามาหาคุณ คุณจง โอบเอามือสองข้างของคุณนะคะหรือจะเสกเนรมิตเป็น สิบมือเหมือนทศกัณฐ์ก็ได้นะคะแล้วก็โอบกอดแล้วก็เอามาโอบกอดนะคะความโชคดีจะเกิดขึ้นกับคุณกงล้อมหาสมบัติสิ่งที่คุณทำความดีช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมีเป็นคนที่ มีจิตเมตตาปราณีชอบช่วยเหลือคน คุณจะได้รับผลตอบแทนนะคะจากจักรวาลนี้คือความสมบูรณ์ มั่งคั่งคุณคือมหาเศรษฐีค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติด